ไส้หวานนะคะ ขิงซอยพริกค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะนี่ค่ะเป็นแบบยำไปเลยนะคะ
ก็ ยำก็จะแซ่บออกสามรสค่ะ
อ๋อก็จะแซ่บๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ขิง
ใส่ดองเลยค่ะ
โอ้ให้ขิงดองเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขิงดองนะคะใส่ลงไปนะคะ นี่จะเป็นขิงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ ยังอยู่สมุทรสาครค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ตั๊กจะพามาชมร้านนี้เลย ไส้กรอก300ห้องนะคะ ตั๊กยังไม่เคยทานนะแบบเนี้ยเขาจะเป็นแบบไส้กรอกหวานอะ แล้วจะมีแบบยำด้วยอะแต่ว่าคนที่เนี่ยคือเขาจะทานแบบนี้เนาะ เดี๋ยวตั๊กจะพาไปชมบรรยากาศของร้านนี้กันนะคะ ตั๊กอยู่ที่ เขาเรียกว่า วงเวียน น้ำพุนะคะคือตรงเนี้ยเขาจะมีแบบของกินนะคือยาวตลอดทั้งซอยเลยนะไปชมบรรยากาศกันค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นนะสิ มีข้าวก้อนเดียวพอ
เขามีเป็นไส้กรอกหมูข้าวค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ไส้หวาน น่ากินนะคุณผู้ชมยังไม่เคยทานเลยแบบนี้นะคะ เรามาถึงที่นะคะ เราก็ต้อง มาลองนะคะ จะเป็นแบบยำๆค่ะ มีวุ้นเส้นนะคะ หมูข้าวนะคะ แล้วก็ไส้หวานนะคะคุณผู้ชม มาที่นี่ก็ต้องทานไส้หวานนะคะ ราคาเนี่ยก็จะ30 บาทขึ้นไปนะคะ30 40 50 100น่ากินมากเลยนะคะ เป็นเครื่องเคียงแล้วก็ <chuckles> ย่างกันใหม่ๆนะคะแม่ค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
<chuckles> ก็คือถ้ามาที่นี่คือคนที่นี่เขาจะทานแบบเป็นแบบยำเหรอคะ
ไส้หวาน รวมกันยำค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น
ยำก็ได้แยกน้ำไปก่อนก็ได้
ค่ะอันนี้เป็นไส้อั่ว
เราจะมีไส้หวานจ้าไส้อั่ว
ค่ะ ค่ะ
ต้มเส้นหมูข้าวอ่ะจ้ะ
อันนี้ก็คือจะยำได้เหมือนกันเหรอคะ
ยำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อคือแล้วแต่เลย
ได้จ้ะยำก็ได้จ้ะ
หนูเอาแบบรวมอะค่ะ
จ้ะ
ไม่รู้จะสั่งยังไงเลย
อันนี้ไปสัก30ไหม
ได้ค่ะ
อย่างละชิ้นไส้อั่วด้วยไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไป20เนาะ จะยำไปเลยเลยแยกน้ำไปก่อน
ยำไปเลยค่ะหนูอยากกินเลย
จ้ะ
เป็นไส้อั่วนะคะ
ใส่ทุกอย่างไหมคะเราจะมีขิงซอยมีพริกมีมะนาว
ค่ะ ค่ะอ๋อขิงซอยพริกมะนาว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ
ยำก็จะแซ่บออกสามรสค่ะ
อ๋อก็จะแซ่บๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ขิง
ใส่ขิงดองด้วยค่ะ
โอ้ให้ขิงดองเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
แบบนี้จะชุดละเท่าไหร่อะคะเมื่อกี้ที่หนูเอาไป
อันนี้เหรอ
จ้ะ
80จ้ะ
จ้ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณครับป้าถือให้หน่อย
ขอบคุณจ้า ทานอะไรจ้า เอาไส้อั่วยำ50จ้า
ไส้อั่วยำนะคะ อันนี้พี่เริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
บ่าย 2ถึง 3 ทุ่มมาจ้ะ
บ่าย 2ถึง3 ทุ่มเลย ไส้อั่วยำนะคะ
ยำก็จะมีขิงซอยอะจ้ะ
ค่ะขิงซอยพริกมะนาว
จ้ะ ใส่ขิง
แล้วก็ขิงดองนะคะใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ
ผักให้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้มีวันหยุดไหมอะคะแม่ค้าจะ
ประมาณ10 วันอยู่ที่นานๆอยู่ที่
10 วันหยุดที
10วันใช่จ้ะ
อ๋อ ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณ50 ปีได้แล้วจ้ะ
โอ้50 ปีสูตรนี้50
จ้ะ
ปีแล้วเหรอคะ
จ้ะ
โอ้นานเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไม่ยำค่ะแล้วก็ไม่หั่นนะคะจ้ะ
ไส้กรอกหมู
อย่างเดียวนะลูก
ที่ร้านจะไม่หวงขิงเลยนะคะ ให้เยอะมากเลยค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไส้หวาน
ขอบคุณจ้า
ไส้กรอกหวานนะคะไส้อั่ว
ทานอะไรดีจ้า
ไส้หวานยำ70
อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
อย่างเดียวครับ
มะนาวพริกนะคะ ขิงซอยค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
อันนี้น่าจะเป็นไส้กรอกหมู
จ้า
อันนี้เขาจะเป็นหมูเหรอคะพี่
หมูจ้าหมูทุกอย่างเลยหมูได้แดงทั้งนั้นเลยจ้ะ
อ๋อหมูทุกอย่าง อืม ยกมาแล้ว อืม ไส้หวานนะคะ
เอาอันนี้สองชิ้น แล้วก็เอาอันนี้ ชิ้นหนึ่ง
52แล้วก็อะไร
อันนี้อีกสอง
ยำไหมจ๊ะ
ยังค่ะ
รวมกันหมดเลยนะจ๊ะ
จ้า
ข้าวสองวุ้นเส้นสองนะจ๊ะ
จ้าทั้งหมดเท่าไหร่คะ
110 บาทจ้า
ขิงซอยนะคะ
แบบเป็นยำนะครับ
พริกค่ะ มะนาวนะคะ
พริกมะนาว ที่นี่ส่วนมากเขาจะทานแบบนี้เนาะครับพี่
ใช่ค่ะส่วนมากเขาจะยำกันค่ะ
อ๋อ
ถ้ายังไม่ทันก็แยกไปก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะมานานแล้วค่ะ
อ๋อสืบทอดต่อมาเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับไส้หวานจะขายดีมากนะครับ
ค่ะ
ขิงซอยพริกค่ะ
นะครับ พริกนะครับผม
แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ
มะนาว
นี่ค่ะ เป็นแบบยำไปเลยนะคะ
ช่องไหน
Suthisa Channel ค่ะ
Suthisa Channel
ค่ะ ที่ร้านไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขิงคือแบบแม่ค้าหยิบให้แบบจุกๆ แบบยำจะขายดีมากเลยค่ะ คนที่นี่ก็คือจะทานแบบยำนะคะ ก็เขย่าเขย่าคลุกเคล้าค่ะ ตามด้วยขิงนะคะ ขิงดองก็ให้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ผักสดๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณจ้า
เอาสี่อันค่ะ ไม่ต้องยำ
ยำ หั่นไหมจ๊ะ
เสียบไม้เลย
จ้า แย่น้ำไหมจ๊ะแย่น้ำก็ได้นะจ๊ะ เอาน้ำยำไหมจ๊ะ
ไม่ต้องยำไม่ต้องยำ
จ้า
มาค่ะคุณผู้ชมได้แล้ว อุ้ยแบบยำแบบนี่เธอดูดิ ฉันเอามาแบบตักเอามาแบบรวมๆมาเลยอะ เนี่ยเขาจะมีแบบเขาคือยำไปเลยนะคะ ก็จะมีแบบทั้งร้านอะไส้อั่วไส้หวานนะคะแล้วก็ไส้กรอกหมูไส้กรอกข้าว เอามาหมดเลยนะคะก็อยากลองเนาะไม่เคยลองนะแบบเนี้ย
มีที่นี่ที่เดียวเลยนะ
ใช่มีที่นี่ที่เดียวเพราะที่นี่เขากินกันแบบนี้
ใช่ครับเป็นยำนะ
เออ นี่จะเป็นขิงนะคะ รสชาติมันเหมือนยำนั่นแหละ แต่ไส้กรอกเขาจะมีแบบ ก็คือไส้หวานอะไส้กรอกหวาน อร่อย เพิ่งรู้ว่าแบบยำไส้กรอกแบบอร่อยนะ แล้วเข้ากันอะ <laughs> แปลกมาก ถ้ากินไส้กรอกแบบธรรมดาแล้วมายำรวมกันมันก็จะมีรสชาติความแบบเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ว่า เอามายำอะ ไส้หวานอะ คือจะ เข้ากว่า ไอเนี้ยไส้กรอกพวกไส้กรอกข้าวพวกอะไรอะก็คือทานกับพริกกับขิงน่าจะโอเคกว่า ไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วมายำก็อร่อย เพิ่มความแซ่บอ่ะ รู้แล้วทำไมว่าคนที่นี่เขาถึงกินไส้หวานยำ สั่งได้นะคะ ตัวไส้หวานเนี่ยเขาจะมีความหวานอยู่แล้วเนาะแล้วก็ พอเข้ากับพริก มะนาวไป มันจะเป็นแบบรสชาติแบบยำๆแซ่บๆขึ้นมา อร่อยค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับตักด้วยส่วนพิกัดเดี๋ยวฉันตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปทิ้งไว้ที่อยู่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมขายทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด มาอุดหนุนกันได้เลย สำหรับ วันนี้เดี๋ยวตักต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะกลับสระบุรีและไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ